เราจะต้องลดพื้นที่ทำนาลงอีกโดยการทำนาคันนาให้ใหญ่อย่างน้อยสาเมตรขึ้นไปครับกว้างสามเมตรขึ้นไปเพื่ออะไรเพื่อให้ที่ทำนามันน้อยลงครับเพราะทำนามันเหนื่อยอย่าไปมีทำอย่ามีที่นาเยอะทำันนาให้ใหญ่ขึ้นแล้วบนันาเนี่ยมีกล้วยมีมะละกอมีฝรัง่งมีเสารวมีผลไมากมลากไม้เต็มให้หมดเลยมะพร้าวมะม่วงอะไรต่างๆลงไป นาคันนาเนี่ยจะทําเงินมากกว่าที่นาครับผมลองดูง่ายๆว่าแค่ปลูกฝรั่งกับกล้วยบนคันนาเนี่ยปรากฏว่าได้คันนาไม่ได้มากนะครับแต่มีรายได้มากกว่านาถึงสองไร่ครับเพราะฝรั่งมันขายได้ตลอดไงขายได้อยู่เรื่อยๆขยันห,อห่อไหมเท่านั้นเองกล้วยก็มีออกมาเรื่อยๆปรากฏว่า ปลูกฝั่งกับปลูกกล้วยมันง่ายกว่าทำนาหลายเท่า